ได้เวลาเอนกายนอนพักผ่อนตามประสาคนโสดกับโรงแรม Benjarong hotel bangkok ย่านรัชดาติดถนนใหญ่ในระดับ 4 ดาว โรงแรมอยู่ตรงถนนรัชดาลาดพร้าววันนี้เราเลือกมาเป็นโรงแรมรวมอาหารเช้า มีรถบริการในโรงแรมด้วยนะ มาถึงโรงแรมที่มี welcome drink และขนมไทยไว้คอยเสิร์ฟให้บริการทุกคน ถึงเวลาไปที่ห้องพักกันแล้วเข้ามาดูกันว่ามีอะไรให้บริการกันบ้าง ห้องพักค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แอร์เย็นฉ่ำห้องน้ำกว้างกระจกบานใหญ่ที่สำคัญคือสะอาดมาก นี่ก็เป็นไฟฉายนะกาน้ำร้อนน้ำดื่มผ้าขนหนูราวแขวนเสื้อรองเท้าแตะตู้เย็นตู้เซฟไดร์เป่าผมมีให้หมดเลยรวมถึงแปรงสีฟันและยาสีฟันมาตัวเปล่าได้เลยทุกคนมีทีวีช่องดูหนังดูทีวีโต๊ะทำงานก็มีให้ครบเลยทีเดียวเตียงเป็นแบบ one bedroom นะกับม่านในห้องน้ำสามารถเปิดและดูคนในห้องน้ำได้เลยแต่นอนคนเดียวนอนพักแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปดูห้องอาหารก่อนเพื่อจะไปทานข้าวหรือจะรอทาน breakfast ตอนเช้าในวันรุ่งขึ้น ที่นี่เขามีบาร์เลาไว้คอยบริการด้วยนะ และกำลังจะเดินไปดูอีกตึกหนึ่งที่จอดรถดูดิสะดวกสบายมากเลยทุกคน สะอาดตาลงมาที่ฟิตเนสด้านล่างบอกเลยว่าอุปกรณ์ครบครันมากทุกคน น่าเล่นมากๆ คนไม่พลุกพล่านเป็นแบบ private มากจริงๆ และที่นี่ใครอยากจะซักผ้ามี laundry สามารถที่จะนำซักแบบหยอดเหรียญได้ด้วยนะทุกคน พร้อมทั้งเครื่องน้ำแข็งมีไมโครเวฟมีให้หมดเลย แล้วก็นี่เป็นที่นั่งรอรับผ้าได้เลย ส่วนตัวเราชอบโรงแรมนี้มากเลยเนื่องจากอยู่ในเมืองร้อนและเป็นสถานที่กำลังดีชอบในการออกแบบดูทันสมัย และนี่ก็เป็นที่นั่งแบบสบายตามากๆ มานั่งดื่มชงกาแฟเครื่องดื่มพรีเมียม ขนมนมเนยมีให้ครบเลย แขกที่มารอหรือจะมานั่งทำงานชิวๆตรงนี้สะดวกสบายมากทุกคน กินได้ทั้งวันฟรีตรงนี้เลย กินได้ฟรีทั้งวันเลยมาถึงอาหารเช้ากันแล้วก็มีให้เลือกแบบครบเลย ก่อนไปทำงานในวันต่อไปขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อนนะทุกคน ใครที่อยากมาใช้บริการระดับ 4 ดาว แต่ราคาหลักร้อยพร้อมอาหารเช้าขนาดนี้คุ้มมากปักพิกัดให้แล้วรีบมากันเลยทุกคน ได้เวลาเอนกายนอนพักผ่อนตามประสาคนโสดกับโรงแรม Benjarong hotel bangkok ย่านรัชดาติดถนนใหญ่ในระดับ 4 ดาว โรงแรมอยู่ตรงถนนรัชดาลาดพร้าววันนี้เราเลือกมาเป็นโรงแรมรวมอาหารเช้า มีรถบริการในโรงแรมด้วยนะ มาถึงโรงแรมที่มี welcome drink และขนมไทยไว้คอยเสิร์ฟให้บริการทุกคน ถึงเวลาไปที่ห้องพักกันแล้วเข้ามาดูกันว่ามีอะไรให้บริการกันบ้าง ห้องพักค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แอร์เย็นฉ่ำห้องน้ำกว้างกระจกบานใหญ่ที่สำคัญคือสะอาดมาก นี่ก็เป็นไฟฉายนะกาน้ำร้อนน้ำดื่มผ้าขนหนูราวแขวนเสื้อรองเท้าแตะตู้เย็นตู้เซฟไดร์เป่าผมมีให้หมดเลย รวมถึงแปรงสีฟันและยาสีฟันมาตัวเปล่าได้เลยทุกคน มีทีวีช่องดูหนังดูทีวีโต๊ะทำงานก็มีให้ครบเลยทีเดียว เตียงเป็นแบบ one bedroom นะกับม่านในห้องน้ำสามารถเปิดและดูคนในห้องน้ำได้เลย แต่นอนคนเดียวนอนพักแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปดูห้องอาหารก่อนเพื่อจะไปทานข้าวหรือจะรอทาน breakfast ตอนเช้าในวันรุ่งขึ้น ที่นี่เขามีบาร์เลาไว้คอยบริการด้วยนะ และกำลังจะเดินไปดูอีกตึกหนึ่งที่จอดรถดูดิสะดวกสบายมากเลยทุกคน สะอาดตาลงมาที่ฟิตเนสด้านล่างบอกเลยว่าอุปกรณ์ครบครันมากทุกคน น่าเล่นมากๆ คนไม่พลุกพล่านเป็นแบบ private มากจริงๆ และที่นี่ใครอยากจะซักผ้ามี laundry สามารถที่จะนำซักแบบหยอดเหรียญได้ด้วยนะทุกคน พร้อมทั้งเครื่องน้ำแข็งมีไมโครเวฟมีให้หมดเลย แล้วก็นี่เป็นที่นั่งรอรับผ้าได้เลย ส่วนตัวเราชอบโรงแรมนี้มากเลยเนื่องจากอยู่ในเมืองเนอะและเป็นสถานที่กำลังดีชอบในการออกแบบดูทันสมัย และนี่ก็เป็นที่นั่งแบบสบายตามากๆ มานั่งดื่มชงกาแฟเครื่องดื่มพรีเมียม ขนมนมเนยมีให้ครบเลย แขกที่มารอหรือจะมานั่งทำงานชิวๆตรงนี้สะดวกสบายมากทุกคน กินได้ทั้งวันฟรีตรงนี้เลย กินได้ฟรีทั้งวันเลยมาถึงอาหารเช้ากันแล้วก็มีให้เลือกแบบครบเลย ก่อนไปทำงานในวันต่อไปขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อนนะทุกคน ใครที่อยากมาใช้บริการระดับ 4 ดาว แต่ราคาหลักร้อยพร้อมอาหารเช้าขนาดนี้คุ้มมากปักพิกัดให้แล้ว รีบมากันเลยทุกคน